มาติดตามพระเทพมงคลโสภณ เจ้าคณะภาคสิบเจ็ด สิบแปดเปิดการประชุมเจ้าคณะข้อแผ่ก็เปิดการประชุมนะคะพระสังฆาธิการคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตตรังกระบี่ค่ะเพื่อให้พระสังฆาธิการได้รับฟังนโยบายเรื่องการบริหารงานกิจการคณะสงฆ์ค่ะ นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับพระเทพมงคลโสภณ เจ้าคณะภาคสิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดค่ะในโอกาสเป็นประธานเปิดการประชุมเจ้าคณะสังฆาธิการคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตตรังกระบี่ระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระเลขานุการทุกระดับและพระนวกะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีพระเข้าร่วมจำนวนเจ็ดสิบรูปค่ะณห้องประชุมที่พักสงฆ์ดอยเทพนิมิตตำบลป่าตองอำเภอกระทูจังหวัดภูเก็ตโดยมีพระเทพวชิรดิลกรองคณะเจ้าภาครอง
รองเจ้าคณะภาค
รองเจ้าคณะภาคสิบเจ็ด สิบแปดค่ะผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตตรังกระบี่กล่าวถวายรายงานค่ะ
ครับโอกาสนี้พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะภาคสิบเจ็ด สิบแปดนะครับหมอบกราตั้งเจ้าคณะสังฆาธิการนะครับพร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้ารวมเจ้าคณะสังฆาธิการและคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตตรังกระบี่นะครับรับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสหัวหน้าทุนปกครองคณะสงฆ์นะครับพระเลขานุการนะครับทุกระดับและพระนวกะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้พระสังฆาธิการได้รับฟังนโยบายเรื่องการบริหารงาน กิจการของสงฆ์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องหรือของเจ้าคณะสังฆาธิการ และก็พระเลขานุการเพื่อให้พระนวกะนะครับได้รับรู้นะครับเพิ่มเติมนอกเหนือจากรู้ชันนวกะจากพระเถระผู้ใหญ่เพื่อให้พระนวกะนะครับได้รู้จักพระสังฆาธิการระดับจังระดับเจ้าวาดนะครับและพระเถระผู้ใหญ่ในคณะธรรมยุตนั่นเองครับ
อืมค่ะ